สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวง บ้านแม่กลางหลวงตั้งอยู่ที่ ดอยอินทนนท์ครับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงปกากยอนะครับ จะมีทริป การเดินป่านะครับไปชมน้ำตกผาดอกเสี้ยวนะครับและชมหมู่บ้านการทอผ้า ทอมือนะครับ เป็นเสื้อเป็นของฝากเป็นที่ระลึกนะครับเนี่ยครับ ผ้าทอมือ ขอ ขอดูหน่อยเด้อ
เออไปดูไปดู
อืมเดี๋ยว นี่ครับผ้าทอมือ
เออใช่ของมัน
อันนี้อ่ะปั่นผ้าปั่นได้
หรอก
ปั่นได้กะอืม งานทอมือ
เออทำ
เนี่ยพิพิธภัณฑ์ ผ้าทอมือ
ถ้าทำมือ
ผ้าคลุมไหล่
ถ้ากูไหล
กระเป๋า
กระเป๋ามีทุกอย่างแล้ว
อืม มีทุกอย่างนะครับ
เออเสื้อ
เป็น
เสื้อนี่มีนี่
ของ เสื้อก็มีของชาวกะเหรี่ยง
มีทุกอย่างข้อสากก็มีโมคาโดก็มี
ค่ะ สวยๆทั้งนั้น
เออ
ครับ นี่ผ้าคลุมไหล่เสื้อนะครับเสื้อ เสื้อ เสื้อชาวกะเหรี่ยง สวยๆนะครับ
Uh, and this one, this one is
นี่ครับ ข้าวก็มีนะครับข้าว ข้าวกะเหรี่ยง
Uh, they sell all the costume of the Karen people. Everything is primitive. Primitive is handmade. You see? Yeah. Uh, handmade, primitive.
นี่ครับจะมีรถตู้นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับข้างบนก็เป็นโรงคั่วกาแฟ พัตตินนท์ครับ ครับ นะครับอืม ครับนักท่องเที่ยวก็มีเยอะทั้ง บรรยากาศนะครับโดยรอบของหมู่บ้านกะเหรี่ยงปกากยอนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ลูกค้าก็มา ไกด์ก็พานักท่องเที่ยวมานั่งชิมกาแฟ ซื้อกาแฟนะครับ ไปไหนมา ไปสวนมากะ เอ่อปลูกอย่างปีนี้ อ่าปลูกข้าว นี่ก็เป็นต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟ ต้นกาแฟ เหนื่อย นะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดกาแฟนะครับ ต้นกาแฟเมล็ด นี่ครับเป็น นี่ครับร้านกาแฟ ร้าน โรงคั่วกาแฟ นะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายครับช่วงนี้เป็นฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ
For the lady, for the lady who not to get married yet, the lady would like to wear the white coat like this. It means the purify all world. Ah,
Because it's like a most and most of the flower is from the Europe,
Yeah.
not from here.
Okay.
One, because the weather is could be similar in that time.
Yeah.
Uh, that's why they can you can planting a lot of flower.
พาท่านอยู่ที่กาแฟสมศักดิ์ร้านกาแฟเจ้าแรกของ เชียงใหม่
อ๋อใครเข้ามา
อ๋อ
เฮ้ย
ไปกันเข้าช่องไหน
เนี่ยเอาใหญ่เลย
เข้า
เอาป่ะ
อ่าเข้าทางนี้
นะเนี่ย
แล้วก็ไปตอนเนี้ย
อ๋อแล้วก็กลับมาคืนมันก็เหมือนเดิม
นะครับ
อ่าเหมือนเดิม
อ๋อ
กาแฟ กาแฟสด
ถ้าถ้าทำอย่างนี้ได้โกหกเมียได้ถ้าทำมาได้โกหกเมียบอกว่าที่จะโกหกเมีย บอกว่าที่จะโกหกเมีย
เอ๊ะจะได้พี่สมศักดิ์ที่โกหกได้
โกหกเมียไม่ได้
อ่ะ พี่พี่ผมถามหน่อยชีวิตผมชีวิตพี่อยากเป็นนักการเมืองไหม
ไม่
พี่เลยจะเล่าให้ฟัง
ครับ กาแฟ
ผมเป็นนักการเมืองนะถ้า
มีกาแฟ
ก็
มีกล้วยกล้วย
ก็ โอ้ผมว่าหลอกคนเก่ง
กาแฟมี
แต่ว่าหลอกคนไม่เป็น
หลากหลายครับ
ไปหลอกเมียก่อนถ้าหลอกเมียได้ไปหลอกอะไรก็ได้เป็นนักการเมืองได้
ครับ medium
ถ้าหลอกเมียมาได้
medium light medium medium dark
ไม่ได้แน่นอน
เขาเป็นนักการเมืองที่โกงเท่านั้น
medium dark plus แล้วก็ dark นะครับ มีเบอร์หนึ่ง
คนที่มี
สองสามสี่ห้านะครับ
จริงๆกูโกง
มีห้า
กูโกงเมียก่อน โกงเมียไป
นะครับ
แต่ว่ากูโกงคุยได้แค่เมียกูกูโกงไม่ได้
วันนี้
หลากหลายรสชาติครับเป็นกาแฟสดของดอยอินทนนท์นะครับ
กูโกงไม่ได้ จะไปคิดจะไปโกง เพราะว่าบางคนอะฮุกอ่ะมาใครเป็นนักการเมืองอ่ะมาหาพายมันยกมือไหว้หมามันหาหมามันยกมือไหว้หมานะ
อืม
เอามาไปแล้วนะ มันลือตัว
อ่า
แล้วก็ไปโรงพยาบาลหมอถามคุณเป็นอะไรมาโรงพยาบาลบอกผมเป็นกำนัน หมอว่าเจ็บใจหมอว่าเฮ้ยอย่าพาราเฮ้ย
<laughs>
อ่า
แล้วบอกว่าถ้ากำนันกี่อะไรล่ะกำนันกี่สิบห้าเมตร สามหลอกไส้ขาดเลยครับกำนันตายก่อนเลย
เนี่ย
อ่ะ
นี่ครับนี่ครับเรื่องเล่าจากป๋าสมศักดิ์นะครับ
เขาว่าเขาเขาไม่ให้กำนันอ่ะ
อ่า
เรื่องเล่าจากป๋าสมศักดิ์
มันมันกลัวไง
อ่า
หมอถาม เอ้หมอบอกไอ้นี่เป็นกำนันนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านผมบอกเป็นอย่างสักอย่างอะหมอถ้าจะบอกสนใจผมก็
เออ
หมอถามน้องเป็นอะไรบอกน้องเป็นชาวบ้านธรรมดาอ่ะเออบอกว่าอันหมอตวงหมอให้ยาสองสามเม็ดหมอ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาสนใจ
ว่าไปกินเช้าเย็น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ใส่คิวเลยหมอถ้าตัวแล้วเพราะว่า
อืม
อ๋อมันไปแซงคิวไงมันไปแซงคิวกันไง
ครูไปโรง ครูไปโรงพยาบาลอ่ะครูต้องเจ็บป่วยเนาะ
อ่าอ่า
ครูเป็นอะไรไปกำนัน
อืม อ๋อเป็นกำนันอวดเนาะอวดลวกเนาะ
เนี่ยเขาบอกควายลือปิง ไอ้พวกเนี้ย
นะครับเป็นเรื่องเล่าสนุกสนาน
ผมเนี่ย
ของพี่สมศักดิ์ครับ
ทำงานการเมืองมา สามสมัย
เป็นกาแฟเจ้าแรกของ ดอยอินทนนท์ครับนะครับเราจะพาชมบรรยากาศ อ่า สวนครับสวนสวน สวนลึกแล้ว สวนของชาวบ้านแล้วก็นาครับ นา ทำนาครับที่นี่เขาก็ทำนาครับข้าวดอย นะครับนะครับ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะก็เป็น งานเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆนะ ลงลง
<laughs> อ่ะถอยเลยถอยเลย นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับกล้วยป่านะครับกล้วยป่า นี่จะเป็น อ่า ข้าวนะครับข้าว ปลูกข้าวนะครับชาวบ้านปลูกข้าวนะครับสวยงามเหลืองทองอลามนะครับ นะครับวิถีชาวบ้าน ครับชาวบ้าน กำลังเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ นะฮะ แปลงผัก แปลงผักครับ ตลาดข้าวนะครับ เหลืองทอง สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติ ทิวเขา ข้าว นะครับไกด์ นักท่องเที่ยว ธรรมชาติดีมากครับอากาศก็ดีครับวันนี้ นะครับ นี่ครับถ้าท่านใด อยากเที่ยวก็ขึ้นเชิญมันแล้วครับดอยอินทนนท์ครับบ้านแม่กลางหลวงนะครับมีที่พักมีรีสอร์ทอาหารอร่อยนะครับเชิญครับกาแฟ รสชาติดีครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ไทยโคราช แอดเวนเจอร์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆร่ำๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ